Hi guys, welcome back to People Lifestyle Channel. I'm here, I'm playing Red Alert 2 or Yuri Games, and today I want to show you guys how was Psychic Tower working. And here is Psychic Tower. I think Psychic Tower is another powerful item of Yuri team. สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pure Lifestyle Channel นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับไอเทมอันหนึ่งครับของทีมยูริครับเพื่อนๆนั่นก็คือ Psychic Tower นะครับหรือเราเรียกภาษาไทยว่าหอสะกดจิตนั่นเองครับเพื่อน เป็นป้อมสะกดจิตอันหนึ่งนะครับนี่เป็นป้อม Psychic Tower อันแรกที่ผมสร้างขึ้นครับ และนี่ก็เป็นอันที่สองครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการทำงานของมันเป็นไงครับ นี่ครับ ทหารลงมาแล้วครับเพื่อน และแล้ว นี่ไงครับนี่คือการทำงานของมันครับมันจะสะกดจิตนะครับจากทหารที่เป็นของพวก ตรงข้ามนะฮะแล้วมันก็จะกลายเป็นทหารของเราครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนเราสามารถที่จะบังคับได้ผมเอาเข้าในเครื่องบดครับเราจะได้เงินด้วยครับเพื่อน ผมจะสร้างอันต่อไปครับ
There is much to learn. Learning the past. He has taught us well.
เดี๋ยวรอต่อไปครับผมจะเอาทหารเข้าไปใน ฐานพลังงานก่อนครับ นี่ครับได้มาอีกอันหนึ่งครับอันนี้เป็นอันที่3ครับ นี่คือหอนที่3เห็นไหมครับเพื่อนทหารที่เขาเข้ามาเนี่ยเราสามารถ ที่จะเอากลายเป็นของเราได้นะครับนี่คือศักยภาพของ Psychic Tower ครับเพื่อน นี่เอาไปทำเงินได้เลยครับเพื่อนดูอีกนะครับดูว่าตัวนี้จะเหลือให้เรา นี่ครับเพื่อนได้มาคนเดียวครับ ได้มาคนเดียวครับ ตอนนี้ทหาร ที่เขาส่งมาครับเป็นของเราแล้วครับเพื่อน ผมจะเอาเข้าไปในเครื่องบดครับเพื่อน เพราะว่าเครื่องบดนี้สามารถบดแล้วก็ได้เป็นเงินของเราครับเพื่อน นี่ได้มาอีกอันหนึ่งแล้วครับ ผมพยายามตั้ง รอบๆนะครับ ตั้งไว้รอบๆเลยนะครับ Psychic Tower ครับเพื่อน นี่ให้ทหาร ให้รถถัง เดี๋ยวเอา engineer เข้าไป เอา engineer เข้าไปก่อน engineer ยึดนะครับ พอยึดเสร็จปุ๊บก็จะได้เงินครับเพื่อน หาเงิน ตอนนี้ฐาน ตอนนี้ป้อมสะกดจิตผมได้มาอีกอันหนึ่งแล้วครับเพื่อน เอาไปวางตรงไหนดีเอ่ย
They will not escape.
ป้อมสะกดจิตมาอีก เอามาไว้ข้างหลังนี่ดีกว่าครับเพื่อน นี่ครับ จะได้ทั่วถึงครับ เวลาถ้าเกิดมีการกระโดดร่มมาหรือว่าข้างหลังนะครับเพื่อน ก็สามารถที่จะจัดการนะครับกับพวกเขาได้นะครับ นี่ครับเพื่อน เราได้ทหารมาอีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าเครื่องบดนะเพื่อน เข้าเครื่องบดก่อน สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือผมจะ นี่ครับเพื่อน ผมจะขายปืนครับเพื่อน ขายปืนก็เพื่อว่านะครับ ปืนจะได้ไม่ต้องยิงครับเพื่อน แล้วเธอเขาโดดล่มลงมาเนี่ยฮะ เพราะถ้าปืนไม่ยิงแล้วก็เครื่องพวกนี้นะครับ หมายถึงว่าป้อมสะกดจิตเนี่ยก็สามารถที่จะนะฮะสะกดจิตทหารพวกนั้นได้หมดนะฮะ โดยที่ไม่ต้องโดนปืนยิงครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนๆ เราได้มาหาทหารมาอีกหนึ่งตัวครับ ผมจะเอาเข้าเครื่องบดครับเพื่อน ครับเพื่อนๆมีคำเตือนครับว่ามีการใช้ Chronosphere นี่ครับเพื่อนๆเขาจะเอา Chronosphere คุมรถของเขามาบุกฐานเราครับ warp เข้ามาครับเพื่อน แต่ว่าโดน Psychic Tower ของเรานะสะกดจิตไว้ครับเพื่อนนี่ผมเอาเครื่องบดเลยครับแล้วผมก็จะได้เงินเพิ่มครับเพื่อน นี่ครับ นี่คือความสามารถนะครับของ Psychic Tower นะครับ หรือว่าหอสะกดจิตนั่นเองครับเพื่อน นี่คือความสุดยอดของมันครับ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ครับเพื่อน ถ้าเกิดตอนไหนนะครับที่ตอนไหนที่พลังงานลดครับเพื่อน หรือว่าพลังงานไม่มีนี่ครับ ตรงนี้อันตรายมากครับ ก็คือมันก็จะไม่ทำงานครับเพื่อน เพื่อนครับ ตอนนี้เรากำลังโดนโจมตี แต่ว่าเครื่องก็ยังทำงานครับเพื่อน โอ้ เพื่อนครับ โอ้โห ถูกทำลายครับเพื่อน นี่ครับ แต่ว่าเครื่องสะกดจิตก็ยังช่วยได้เยอะครับ ฐานบทถูกทำลายไปเพื่อน โอ้ ผมสร้างฐานบทมาใหม่ครับเพื่อน เพื่อจะเอาทหารกลุ่มนี้ครับที่สะกดจิตได้แล้วนะ เอาเข้าไปบททำเพื่อน คือถ้าเกิด เครื่องนะครับ ไม่มีพลังงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อน เครื่องมันก็จะหยุดนะครับพอถ้าเครื่องมันหยุดเสร็จปุ๊บมันก็ จะกลายไปเป็นพวกเขาเหมือนเดิมครับเพื่อน เพื่อนครับตอนนี้ผมจะไปจัดการกับโคโนสเฟียร์ของเขาโดยใช้ จานบินครับเพื่อนมาซื้อ จานบินยังมี Weather Storm ครับเพื่อนผมก็เลยต้องเอาไปจัดการหน่อย อ้าวปรากฏว่าพลังงานผมลดอุ้ยตายแล้วครับเพื่อนตอนนี้พลังงานลดครับ โอ้มีเครื่อง นะครับมาทำลายพลังงาน โอ้ยพลังงานผมลดจะเห็นได้ว่าตอนนี้หอสะกดจิตครับไม่ทำงานครับเพื่อนเพราะว่าไม่มีพลังงานเหลือครับนี่คือข้อจำกัดของ หอสะกดจิตนะฮะหรือว่า Psychic Tower ครับเพื่อนไม่หมุนแล้วครับเพื่อนเพราะว่า พลังงานเนี่ยหมดแล้วครับเพื่อนผมจำเป็นที่จะต้องสร้างพลังงานต่อ เพื่อให้กลับมาใช้งานได้อีกรอบหนึ่ง ครับเพื่อน เป็นดีต้องไปจัดการกับ Weather Storm ก่อนนะเพื่อน ไม่งั้นนี่อันตรายครับตอนนี้ยิ่งพลังงานไม่เหลืออยู่ด้วยครับเพื่อน ผมจะเอาจานบินกลับมา ก่อนอุ้ยมาอีกแล้วครับเพื่อน ฐานพวกเขามาแล้วเพราะฉะนั้นต้องจัดการก่อนไม่งั้นเดี๋ยว เขาเพราะว่าเครื่อง เพราะว่าหอสะกดจิตเราไม่ทำงานนะเพื่อนตอนนี้ได้พลังงานแล้วครับเพื่อน เอาฐานเข้าไปในพลังงานพลังงานก็จะเพิ่มขึ้นยังไม่พอครับขอสร้างอีกอันหนึ่งครับเพื่อน ครับเพื่อนและนี่ก็คือการทำงานของหอสะกดจิตครับหรือเราเรียกว่า Psychic Tower นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเพื่อนครับบ๊ายบายครับ